สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิป random นะคะเกี่ยวกับ ความคิดเห็นนะของบุคคลทั่วไปที่เห็นคุณนะคะหรือเป็นตัวคนคนนั้นที่คุณมาถามถึงก็ได้เป็นตัวคุณหรือว่าคนอื่นๆนะคะที่เขาเห็นรูปลักษณ์ของคุณรูปภาพของคุณบนโลกโซเชียลคนเหล่านั้นคิดยังไงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถามด้วยว่าคนที่คุณคิดถึงอ่ะตัวเขาล่ะคิดยังไงกับ รูปภาพเหล่านั้นนะคะก่อนอื่นกระต่ายจะเปิดพลังงานของคุณก่อนนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ <coughs> ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้โอ้ คุณเป็นคนที่แบบว่าแล้วแต่ใครจะเห็นแล้วแต่ใครจะดูเลยนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง เปิดโลกเปิดใจปลดปล่อยอารมณ์ปล่อยตัวเองให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็วิถีของโลกใบนี้เป็นคนที่ คิดบวกนะเป็นลัคนาราศีธนูได้นะคะตัวคุณนะแล้วก็เป็นคนที่เยียวยารักษาจิตใจตัวเองได้ด้วยตัวเองไม่ว่าคุณจะทุกข์แค่ไหนจะเศร้าแค่ไหนคุณจะจมอยู่กับมันไม่นานแล้วคุณก็ลุกขึ้นมานะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าให้ความสมดุลกับตัวเองได้เหมือนเดิมแล้วก็คุณสามารถที่จะดูแลรักษาเยียวยาคนอื่นได้ด้วยคุณอาจจะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นแพทย์นะคะเป็นหมอดูก็ได้นะเป็นคนที่ เยียวยาคนอื่นได้อะ ถ้าพูดถึงคำว่าเยียวยาก็รวมไปถึงกายภาพเนาะหมอนวดนี้ก็ได้นะคะสามารถทำให้คนอื่นเนี่ย ครูโยคะได้สามารถทำให้คนอื่นมีความสมดุลทางด้าน physical หรือแม้กระทั่ง mentally นะคะ physical ก็คือ ทางด้านร่างกายเนาะ mentally ก็ความรู้สึกใช่ไหมความคิดนะคะอารมณ์อะไรแบบนี้นะคะ เยียวยาได้คุณเป็นคนที่ friendly มากถ้าพลังงานของคุณนะตอนนี้เนี่ยกระต่ายมองว่าพลังงานของคุณดีนะคะเป็นคน friendly เป็นคนที่ยื่นเป็นคนที่เป็นมิตร <laughs> เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอะลักษณะที่เปิดเห็นคือเป็นมิตรแก่สิ่งแวดล้อมนะคะตัวคุณเป็นแบบ eco <laughs> หรือคุณทำงานใน eco resort งี้ก็ได้นะ มีได้หลายลักษณะคุณอาจจะชอบอยู่กับธรรมชาติอยู่กับพื้นที่ที่อยู่ใกล้น้ำนะคะชอบพื้นที่สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณอยู่แบบแถว阿拉สก้าคุณก็จะแบบประมาณว่า มีแสงอะไรแบบเนี้ยคุณจะอยู่อะไรแบบนี้แล้วมันทำให้คุณดูดีอย่างงี้ก็ได้นะหรือคุณเป็นคนที่มีออร่าในร่างกายในตัวก็ได้นะคะ ในร่างกายวะในตัว เป็นแบบมีแสงออร่าออกมานะคราวนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าคนทั่วไปเนี่ยเห็นคุณบนโลกโซเชียลหรือมาส่องคุณแล้วเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นรู้สึกถึงรูปภาพหรือโซเชียลมีเดียของคุณได้ยังไงได้บ้างอันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะมันเป็น random นะคะที่กระต่ายแบบ pop up ขึ้นมาแล้วก็อยากจะอ่านนะ ผู้คนเหล่านั้นมองแล้วก็เห็นรูปของคุณ พวกเขานึกถึงอะไรหรือว่าเขารู้สึกยังไง บุคคลโดยทั่วไปนะคะ คุณเป็นหมอดูแน่ๆเลยนะเป็นไพ่ The Temperance ขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้ละที่กระต่ายบอก คุณเป็นคนที่ connect กับจิตวิญญาณของตัวเอง เวลาที่คนอื่นมองเห็นคุณอะคนอื่นก็จะนึกถึงคนที่ high standard อะหรือเป็นคนที่มี ความเป็น private สูง แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่เย่อหยิ่ง เป็นคนที่คนอื่นยังจับต้องได้ แต่พอพูดถึงเรื่องของความคิดหรือว่า ความเป็นส่วนตัวเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะมี private นะคะ คุณจะให้คนอื่นเห็นเฉพาะสิ่งที่คุณอยากจะโชว์เท่านั้น คนอื่นไม่สามารถรับรู้ได้ว่า การที่คุณโพสต์รูปเหล่านี้คุณคิดยังไงหรือรู้สึกยังไง แต่เขาแค่เห็นในสิ่งที่คุณอยากจะแชร์นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดแหละ ถ้าเวลาที่เขาเห็นรูปคุณเขาจะมองเห็นรูปที่แบบว่า หรือเห็นโพสต์ของคุณที่มันมีนัยยะอะไรบางอย่างแอบซ่อนอยู่ในรูปภาพนั้น หรือการโพสต์นะคะ ในโซเชียลมีเดียของคุณเนี่ย มันต้องมีอะไรแหละ อะไรประมาณนี้ในการที่คุณโพสต์แล้วมันทำให้คนอื่นเขาจะคิดตามนะคะ หรือว่าคุณโพสต์ในเรื่องที่คนอื่นอยากจะรู้อย่างนี้ก็ได้ เช่นว่าคุณเป็นหมอดูคุณก็จะไปโพสต์ แนวแบบ prediction ทำนายล่วงหน้า3 เดือนอะไรประมาณนี้มีลักษณะแบบนั้นเนาะ ก็มองดูง่ายๆก็คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์มีจิตวิญญาณสูงนะคะ เวลาที่เขามองมาที่รูปของคุณ มันไม่ใช่แค่เขามองหรือเห็นรูปของคุณเฉยๆ แต่เขารู้สึกว่า คุณดูคุณแต่คุณแอบดูน่ากลัวสำหรับพวกเขานิดนึง พวกเขากลัวว่าคุณอาจจะรู้เรื่องราว หรือรู้ว่าพวกเขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่คนอื่นมองมาหรือว่าเห็นโพสต์ของคุณเขาก็จะรู้สึกหวั่นไหวนิดๆนะคะ กลัวว่าคุณจะรู้ทันหรือรู้ทางอะไรประมาณนี้ ดูอีกสิว่าเขาเหล่านั้นคิดยังไงนะคะ แต่คุณอ่ะเป็นคนที่ สร้างตัวตนด้วยตัวเองเนาะคนบางคนเป็นเพื่อนคุณหรือรู้จักคุณมาตั้งแต่แบบคุณยังไม่มีอะไร คุณยังไม่ทำอะไรนะคะ จนตอนนี้คุณอาจจะ ชัดเจนในสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณลงทุน เป็นเวลามาเนิ่นนาน คือเขาเห็นแล้วเขาก็ชื่นชมในความอดทนของคุณ กระต่ายมองว่าพวกเขาเห็นคุณแล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่อดทน ใช้เวลากับสิ่งที่ตัวเองชอบ เก็บตัวเงียบงี้ก็ได้นะคะ แต่คุณก็ยังไม่ออกไปจากโลกโซเชียล บางคนเนี่ย มี Facebook ก็จริงนะ แต่ไม่เคยโพสอะไร เอาไว้ส่องชาวบ้านเฉยๆถูกไหม ก็ไม่ได้ใช่ความผิดนะ แต่คุณอ่ะเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ มีเวลาเป็นส่วนตัว ทำอะไรในแบบที่คนอื่นคาดไม่ถึง เวลาที่คุณโพสอะไรออกมาเงี้ย คนอื่นก็จะตกใจว่าไปทำสิ่งนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณโพสต์บึ้มออกมาแล้วคนอื่นก็แปลกใจ คุณทำให้คนอื่นแปลกใจได้เสมอนะคะ นี่คือสิ่งที่กระต่ายเห็นนะ ถามว่าคนอื่นมองว่าคุณสวยไหมอ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะก็แต่มองว่าเขาว่าคุณสวยแหละ แต่เป็นสวยอะไรที่แบบสวยมีความลึกลับ มันไม่ใช่สวยแบบเหมือนในตลาดอ่ะ มันไม่ใช่สวยแบบ สวยเหมือนพิมพ์นิยมอะไรอย่างเงี้ย เป็นความสวยที่ดูแล้วมันมีเสน่ห์หรือมีความลึกลับอยู่ในความสวยของคุณนะคะ หรือบางคนเขาอาจจะงงหรือว่า แอบคิดก็ได้นะว่าคุณเนี่ยไปทำอะไรมาหรืออะไรเงี้ย คุณไปทำหน้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ดูแล้วแบบสวยธรรมชาตินะคะ รูปร่างหน้าตาใบหน้าของคุณเนี่ยก็แต่ว่า มันพอดีมันเหมาะ จนทุกคนแปลกใจว่าคุณไปทำหน้ามาหรือเปล่า คิ้วคางอะไรเงี้ย ปากจมูกมันรับกันพอดี จนคนอื่นก็อาจจะสงสัยว่าคุณไปทำหน้ามาไหม แต่ถ้าเอ๊ะทำเนี่ยทำไมมันดูธรรมชาติจัง แต่พอดูธรรมชาติก็เหมือนกับรูปวาดอะไรประมาณนี้ค่ะคนอื่นเขามองเห็นคุณประมาณนั้นนะคะ อ่ะแล้วคนเหล่านั้นนะคะ รู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณโพสต์ หรือว่ารูปภาพของคุณในโซเชียลมีเดียบ้างคะ โอ้บางคนเขาแอบรักคุณนะ แล้วก็เอาคุณไปคิดจินตนาการอะไรเงี้ย แอบรักแอบชอบนะคะ บางคนเขามองว่าคุณอะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก จากคนที่เขาเคยเห็นตั้งแต่สมัยเด็กหรือว่าจากปีก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ณตอนนี้มันเหมือนกับเป็นจุดที่แบบจุดพีคอะจุดพีคของคุณ บางคนบางกลุ่มเป็นเพื่อนเก่า เป็นคนรักเก่านะคะ เวลาที่เขามองเห็นคุณหรือว่าเห็นคุณโพสโซเชียลเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงนะคะ อยากกลับมา reconciliation อยากจะ transform ความสัมพันธ์ อยากจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณ บางคนอาจจะผิดใจกับเพื่อนเก่า เพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆ พอเวลาเห็นคุณแล้วเนี่ย คือเขามองเห็นแล้ว ด้วยพลังงานของคุณที่เป็นนักเยียวยา เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่ไม่ได้ถือตัวอะไรมากอะ คือยิ่งทำให้เขาอยากจะวนกลับเข้ามา อยากจะมีเรื่องเล่า อยากจะเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้คุณฟังนะคะ อยากจะให้ทุกอย่าง พอเขาหวนย้อนคิดกลับไปเรื่องเก่าๆในสมัยก่อนที่เขาเคยทำอะไรไว้ หรือว่าคุณเคยทำอะไรไว้อย่างเงี้ย เขาอยากจะให้มันจบ แล้วมีการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มานั่งคุยกันให้มันแบบเป็นแค่เรื่องเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องที่แบบเราขำกันได้ คุยกันแล้วเรื่องเก่าๆ แล้วเราสามารถคุย แล้ว มันทำให้ ความรู้สึกดีๆกลับคืนมา ก็แต่แอบมองเห็นมีทั้งคนที่แอบรักคุณหรือคนที่เคยเป็นคนรักเก่านะคะ แล้วก็เพื่อนนะที่เขาชอบมาดูมาส่องคุณอะแล้วก็เขาคิดนะคะ ในลักษณะที่ดีกับคุณ คือคุณเป็นคนที่คนอื่น รู้สึกว่า เขารักคุณนะแม้กระทั่งเพื่อนเขาก็รักในลักษณะที่แบบเพื่อนคนนี้รักมากเลยนะ อะไรประมาณนี้ค่ะเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ friendly แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วยนะคะ แต่อาจจะมีแหละเนาะคุณกับเขาในช่วงบางจุดอาจจะมีการเข้าใจผิดกันอย่างนี้ก็ได้นะคะเขาก็เลยอยากให้ทุกอย่างอ่ะมันจบแล้วก็ได้มีการแบบ เริ่มต้นกันใหม่ได้เป็นเพื่อนกันใหม่ได้อะไรเงี้ย อ่ะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนของคุณคนคนนั้นนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไง เดี๋ยวก็แต่ขออนุญาตเก็บไพ่นี้ดีกว่าเนาะ จะได้รู้ว่าเขารู้สึกเหมือนกันกับคนทั่วไปรู้สึกกับคุณหรือเปล่านะคะ คนของคุณคนที่อยู่ในใจนะคะ ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณ เวลาที่เขาเห็นหรือว่า คุณโพสต์ status โพสต์ Facebook หรือว่า ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์เขาเห็นคลิปคุณอย่างเงี้ยเขารู้สึกและคิดยังไงกับโอ้โหเห็นไหมความรู้สึกเหมือนกันเลยเขารักคุณอะเขาตกหลุมรักนะคะ ถ้าเขาไม่เคยบอกว่าเขารักคุณหรือคุณไม่เคยรู้เลยว่าคนคนนี้มีความรู้สึกให้กับคุณ จริงๆแล้วเขามีความรู้สึกกับคุณมากๆนะ ในทุกวันนี้เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คิดแต่ว่าไม่กล้าพูดรักแหละนะ อ่ะคุณกับเขาเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้จบกันไป อาจจะเป็นเรื่องของมือที่3นะคะ การไปเลือกสิ่งอื่น มากกว่าที่จะเลือกซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย ตัวเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นแล้วก็ได้ หรือว่าอยู่ในสถานการณ์ของรักสามเศร้านะคะ หรือว่าตัวคุณก็ได้นะที่มีคนอื่นไปแล้วนะคะ คุณเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ แล้วเขาเห็นเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเจ็บปวดใจ เขาอยากจะถอดใจนะ เพราะเขาเองไม่กล้านะคะ ที่จะทำงานในความสัมพันธ์หรือว่าไม่กล้าที่จะเลือกคุณนี้ก็ได้ แต่ถามว่าเขาเห็นรูปคุณแล้วเขารู้สึกยังไง เขามองว่าคุณเป็นดาวเด่นเนาะ เป็นคนที่เฉิดฉายมากนะคะ เวลาที่คุณโพสอะไรเนี่ยมันน่าดูไปหมด คนอื่นเห็นคนอื่นก็รู้สึกเหมือนที่เขารู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เขาเกิดความกลัว กลัวว่าคนอื่นอาจจะมาแย่งคุณไป แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรนะ คุณเป็นคนที่ฮีลลิ่งเยียวยาจริงๆนะ คุณเป็นได้ทั้งราศีธนู เป็นทั้งราศีกุมนะคะ เป็นได้หมดเลยนะ ตัวเขานี่เป็นราศีกุมได้เหมือนกันนะคะ เป็นธาตุลม เขาเป็นธาตุลมได้ หรือเขาเป็นคนที่ โดยปกติเขาจะเป็นคนที่หักอกคนเก่งงี้ก็ได้นะ เป็นคนที่มีความรักแหละแต่ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยพอเขาไม่พูดแล้วเนี่ย คนที่เขาคบด้วยก็อาจจะเข้าใจผิดนะคะ เลยทำให้เขาเนี่ยอาจจะเหมือนกับไปหักอกคนคนนั้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ก็ได้นะคะ ด้วยความที่เขาไม่พูด ด้วยความที่เขานิ่งๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยหารู้ไหมว่าความรู้สึกจริงๆของเขาเนี่ยรู้สึกลึกซึ้งมากนะคะ ในเรื่องราวของความรัก คนคนนี้คอนเน็กกับ อารมณ์ได้ดี หรือคอนเน็กกับอารมณ์ของตัวเองได้ลึกซึ้งมากๆนะ เป็นชาวธาตุน้ำราศีมีนได้นะคะ คนคนนี้นะ แต่เขามองคุณมีทั้งแง่ดีแล้วก็คือเวลาที่เขาเห็นคุณอ่ะ เขามองเห็นทั้งความหวัง แล้วก็ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดเนี่ยอาจจะเป็นที่คุณทำเอาไว้หรือ สิ่งที่เขาทำเอาไว้ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เขามีสองความรู้สึกอ่ะคราวนี้เขาเห็นรูปคุณแล้วเขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไงกับรูปของคุณ โอ้โหเขารู้สึกว่าเขาถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ หรือว่าเขารู้สึกว่าเขายอมรับในการโดนทิ้งครั้งนี้ก็ได้นะ ถ้าเขาเป็นคน ที่จะไม่ได้เลือกคุณตั้งแต่แรกนะคะ แต่เขายังสามารถมองเห็นเขาได้เห็นไหมก็แต่มองว่าเขาสับสน เขาสับสน แล้วก็รู้สึกว่าโดนทิ้งไว้ข้างหลัง เวลาที่เขาเห็นรูปคุณน่ะ เขาอาจจะกลัวก็ได้ว่าคุณจะตกวันหนึ่งคุณจะโพสต์รูปคุณกับคนที่คุณไปคบใหม่อย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขากล้าๆกลัวๆในบางครั้งที่มาส่อง ดูดิเขาเครียดมากนะ แล้วยิ่งคุณแบบดูดีมีออร่านะคะ ช่วยเหลือคนอื่นได้ มีคนอื่นเข้ามาหาคุณเนาะ คุณได้รับมิตรภาพ ได้รับคอมเมนต์น่ารักน่ารักเนี่ย ตัวเขายิ่งเครียดนะคะ ยิ่งรู้สึกว่า เขาเหมือนโดนทิ้งไว้ข้างหลัง เขาเป็นเหมือนคนที่อยู่แบบรอบวงนอกไปจาก วงโคจรของคุณแล้วอะ่ะ เหมือนเขาเข้าหาคุณได้ยากแล้วตอนนี้นะคะ เหมือนเขาต่อกับคุณไม่ติดเลย แล้วเขาก็เลยจมอยู่กับความคิด ก็อย่างที่บอกคือเวลาที่เขามองเห็นรูปภาพของคุณอะเขารู้สึกว่ามันมีทั้งความหวังแล้วก็ความรู้สึกเสียใจอยู่ในนั้นนะคะ เนี่ย ใช่เลย คุณเป็นคนที่คนอื่นให้ความสนใจมากๆ ถ้าคุณทำธุรกิจ ธุรกิจคุณก็ดังปัง ถ้าคุณเป็นนักพูดนะคะ เป็นวิทยากรหรือเป็นอะไรก็ช่างที่อยู่บน หน้าจอหน้าเวทีเนี่ย มีแต่คนให้ความสนใจ มีแต่คนลุมรักคุณลุมสนใจคุณ ใครๆก็อยากจะร่วมมือกับคุณนะคะ เห็นไหมยกมือ เอาด้วยเอาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ในไพ่อะนะคะ แบบ พยายามที่จะแสดงความคิดเห็นกับคุณตลอด คือมีปฏิกิริยา มีปฏิสัมพันธ์กับคุณตลอด ไม่ใช่ว่าคุณทำออกไปแล้วมันเงียบกริบไม่ใช่ แต่คุณทำออกไปแล้วทุกคนอยากจะเข้ามาพูดคุย อาจจะไม่ใช่นักร้องหรือไม่ใช่นักแสดงหรือไม่ใช่อะไรที่กระต่ายเล่ามาก็ได้ อาจจะเป็นชีวิตประจำวันของคุณนี่แหละ แค่คุณทำงานอยู่ในที่ทำงานของคุณ คุณก็ปังก็ดังแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีแต่คนอยากจะเข้ามาช่วยอยากจะเข้ามาทำ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันสำเร็จอะทุกคนก็อยากร่วมทีมกับคุณประมาณนั้นนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่เขาเห็นรูปคุณหรือว่าอะไรก็ช่างที่คุณโพสต์เกี่ยวกับเรื่องงานอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกเยอะ คุณสามารถเลือกได้ ในขณะที่เขาเนี่ยเขาเลือกคุณแหละ แต่เขาไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปเอาสิ่งที่เขาเลือก แต่คุณกล้าที่จะเป็นผู้เลือกแล้วก็เลือกที่จะหยิบจับสิ่งนั้นด้วยตัวคุณเองอะไรเงี้ย ความมันนึกถึงคำว่าความกล้าหาญนะคะ คุณมีความกล้าหาญเยอะกว่าเขามากๆนะคะ มันเลยทำให้เขาอาจจะไม่ได้แน่ใจว่าตัวเขาเนี่ย ถ้ามีการ take action หรือว่าเข้ามาบอกความรู้สึกกับคุณเนี่ย คุณจะยอมรับความรู้สึกของเขาไหมเนาะ เพราะคุณเป็นคนที่เลือกได้อะคุณอยู่ในจุดที่เลือกได้ ในขณะที่เขาเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่แบบว่า เขาไม่มีตัวเลือกเลย หรือถ้าเขามีตัวเลือกเนี่ย เขาคือเลือกคุณไว้แล้ว แต่เขาไม่กล้าที่จะเดินเข้ามาประมาณนั้นนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาจะมีการ take action หรือว่าทำอะไรไหมด้วยโซเชียลมีเดียหรือรูปภาพของคุณเนี่ย เขาจะมีการ เอางี้ดีกว่า กระต่ายถามเปลี่ยนคำถามนะคะ จะถามว่าเขามีความคิดเห็น กับเพื่อนเขาหรือว่าคนอื่นๆ หรือคนที่เขาเคยเล่าเรื่องคุณให้ฟังไหมนะคะ เกี่ยวกับการ โพสต์หรือว่ารูปของคุณนะคะ เขามีความคิดเห็นอะไรไหมกับคนอื่นๆ หรือเขาเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังไหมนะคะ เล่าแน่นอน เล่าเพื่อที่จะเหมือนกับหาวิธีนะคะ คือเขาเล่า เรื่องที่คุณอะโพสต์รูปหรือโพสต์ status หรือชีวิตของคุณในทุกวันนี้แหละ ที่ดูเหมือนคุณอะ ไม่ได้ต้องการใครในชีวิตเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นอะคือเขาอะที่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการก็ได้ คุณเป็นคนที่สามารถ ทำให้ตัวเองมีความสุขได้ หรือเติมเต็มตัวเองได้ แต่เขาอาจจะไม่ได้รู้หรอกจริงๆในใจคุณเนี่ย คุณอาจจะอยากจะได้ ใครสักคนหนึ่งก็ได้ แต่ว่าไม่ได้ต้องการอะไรที่มันเลิศหรู เพราะว่าคุณเหมือน provide ให้ตัวเองได้หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานะเรื่องของการทำให้ตัวเองมีความสุขได้อะ เขาเลยรู้สึกว่าเขาต้องแข่งขันกับความเป็นคุณล่ะ มันเรื่องคนอื่นๆที่เข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้กลัวนะ แต่เขากลัวว่าเขาจะแข่งขันกับความสุขของคุณไม่ได้ เขาก็เลยเหมือนไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ หรือขอคำแนะนำนะคะ ว่าจะทำยังไง เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ เขาไม่ได้กลัวคนอื่นเลยนะ เขาเครียดแหละ เครียดว่าคุณมีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือก แต่เขากลัวที่สุดคือ กลัวที่จะแข่งกับความสุขของคุณอ่ะ เพราะคุณแบบ ไม่อ่ะ ฉันไม่ได้ต้องการอะไรแล้วอ่ะ จะเอาอะไรให้ฉันล่ะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วสิ่งที่ให้มามันแบบ มัน the best หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณขาดแค่อันเดียวอ่ะ แล้วถ้าคุณจะเอาอีกอันนึงอ่ะ มันต้องดีที่สุดอะไรเงี้ย หรืออาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่เป็นสิ่งที่คุณพอใจที่สุด <laughs> ดูซิว่าเขาพูดกับเพื่อนเขายังไงอีกเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ในการโพสต์หรือ status เขาพูดกับเพื่อนของเขาหรือคนที่เขาไว้ใจนะคะ เขาเล่าเรื่องคุณเนี่ย เขาเล่าในลักษณะที่ว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตได้ดีเยี่ยมเลย คุณเป็นคนที่ beautiful เขาเรียกว่าอะไรนะ inside out อ่ะ สวยมาจากข้างในมันเปล่งออกมา แล้วเวลาที่คุณทำอะไรมันเลยดูดีไปหมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวอะไรเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะคะแม่หมอ ใช่ แต่ในสายตาเขาคือเขาเอามารวมกันไง ด้วยความเป็นคุณนิสัยคุณ มารยาทของคุณอะไรเงี้ย แล้วเอามารวมกับแต่งการแต่งนิดเติมหน่อยของหน้าตาของคุณอะมันเลยดูดี เขาเลยมองว่าคุณมีการ transform นะคะ จากแต่ก่อนที่เขาแบบเห็นคุณเป็นเด็กๆ คุณอาจจะมีความแบบเป็นเด็กเนาะ ตอนแรกเริ่มที่รู้จักกันนี้ก็ได้นะคะ มันเลยทำให้เขามองเห็นว่าคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของคุณมัน success นะคะ เพราะว่าด้วยไพ่ The Death เนี่ย ถ้าจำได้ไพ่ The Death ในสำรับอื่นมันจะเป็นไพ่คนตายถูกไหม แต่ไพ่สำรับเนี้ยแต่ชอบมาก มันมีความหมายที่เพิ่มมาขึ้นมา แล้วมันมีอะไรในยะแอบแฝงที่บอกว่าเป็นการตายที่กำเนิดเกิดใหม่ได้ชัดเจนนะคะ แล้วคุณก็ฉลาด เขาขึ้นมาบอกว่า เขาคุยกับเพื่อนว่าคุณเป็นคนฉลาด คุณรู้ทันเขาทุกเรื่องเลย คุณรู้ทันเขาทุกเรื่อง แล้วก็นั่นแหละมันทำให้คุณ หลีกเลี่ยงที่จะคุยหรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะ ทำงาน ในความสัมพันธ์กับเขา เพราะว่าเขาเหมือนคนที่ตัดสินใจไม่ได้นะคะ มีความลังเลแล้วแถมรู้สึกไงก็ไม่พูดเงี้ย คุณเลยเหมือนกับว่า คุณไม่อยากจะเสียเวลากับเขาแล้วอะแต่จริงๆแล้วเขาอยากจะให้คุณตื้อเขาสักนิดนะ เพราะเขารอการตื้อจากคุณอยู่ หรือรอให้คุณส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง เพื่อที่ให้เขาเนี่ยได้รวบรวมความกล้า ได้มีการตกลงอะไรกับคุณสักอย่างนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกที่เขามีจริงๆแล้วเขาอยากจะมากเลยนะ อยากจะมีการไกล่เกลี่ยคอมโพม i ส์นะคะ ประนีประนอมในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย แต่ดูเหมือนคุณแบบ ถ้าไม่ชัดเจนคุณก็ตัด คุณรู้สึกว่า มันเลยจุดที่จะมาไกล่เกลี่ยหรือว่า เลยจุดที่จะแบบมาประนีประนอมอะไรแล้ว ตอนนี้คุณต้องการคำตอบเดียว เพราะว่าคุณเป็นเก้าถ้วยแล้วอะอย่างที่กระต่ายบอก คำตอบเดียวเป็นที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุด หรือว่าเป็น offer ที่ดีที่สุด ดีที่สุดของกระต่ายไม่ได้หมายความว่าเหมือนต้องโอ้โหมีเงินร้อยล้านพันล้าน หรือว่าต้อง เอาหอบของที่แบบเป็นอะไรที่เป็นชาแนลหรือว่าเป็นอะไร มันไม่จำเป็นนะคะ คุณอาจจะต้องการเพียงความใส่ใจเล็กน้อย ความจริงใจ คำขอโทษ เนี่ย คุณอาจจะรอสิ่งนี้อยู่ก็ได้เนาะที่แบบว่ามันไม่ใช่อะไรที่ยิ่งใหญ่แต่มันเป็นอะไรที่สำคัญต่อใจอ่ะคุณต้องการแค่นั้นเองนะคะ เพราะดูแล้วคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผล คุณไม่ได้จะมาแบบงี่เง่ามาอะไรแบบนี้แล้วนะคะ คุณคือ ชัดเจนก็โอเค คุยกันต่อได้ แต่ถ้าไม่ชัดเจนคุณพร้อมตัดนะคะประมาณนั้นเลยเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขา คิดแล้วก็รู้สึกกับคุณ กระต่ายจะไม่ถาม action ดีกว่า ให้เก็บไว้เป็นคลิปถัดไปนะคะว่า เขาจะมี action อะไร แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูด้วยไพ่ Oracle ดีกว่านะคะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรในสถานการณ์นี้นะคะ หรือการที่เขามาส่องคุณแล้วเขารู้สึกกับคุณอย่างนี้ ไปเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ ดูซิว่าไพ่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรได้บ้างนะคะ ไพ่ Oracle โอ้กระต่ายก็อะไรก็ไม่รู้นะเอาไพ่แบบว่า ไม่ได้เรียงไพ่เลย โอเค ขอไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากเล่าหรืออยากแนะนำอยากบอกอะไรเกี่ยวกับ ข้อความนี้ Unbreakable love นะคะ This person has genius love for you. You can overcome any issue that may arise นะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วความรักของคนคนนี้นะ มันไม่เคยจางหายไปเลย มันไม่เคย is unbreakable นะคะ มันไม่มีใครมาต่อต้านหักล้างหรืออะไรได้ ต่อให้เขาเนี่ยไปพยายามหรือว่าไปรับคำแนะนำจากใครมาก็ช่าง มันไม่ work กับความรู้สึก ที่เขามีจริงๆให้กับคุณนะคะ มัน unbreakable มัน ไม่มีอะไรมาหักล้างได้ คนคนนี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมันเริ่มที่จะ จริงจังจริงใจ นะคะ มีมากขึ้นเนาะ Pay attention to red flag นะคะ Know the warning sign of what an unhealthy connection look like นะคะ แต่ก็อีกนั่นแหละความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันก็มีอะไรที่เป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ดีให้คุณได้รับรู้อยู่ก็คือ ความที่เขาสับสนนะคะ บางครั้งเขาก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมั่นใจที่จะ เข้ามาหาคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การที่เขาไม่พูด รู้สึกยังไงไม่พูดน่ะ อันนี้มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีกับความสัมพันธ์ใดๆก็ช่างนะคะ ความสัมพันธ์มันควรจะมีการพูด clear cut อย่างชัดเจน มันไม่ใช่แค่ว่า โอ๊ยก็ดูการกระทำสิ การกระทำยิ่งใหญ่สำคัญกว่าคำพูด แต่การกระทำบางครั้งก็อาจจะทำให้เราสับสนถูกไหม บางคนดีกับเราแต่เราไม่รู้ว่าเขามีมารยาทหรือเขาดีถูกปะ คุณก็อาจจะ <laughs> ไม่มั่นใจว่าอีตาคนนี้นะคะ ดีกับคุณจริงๆ หรือว่าแค่มีมารยาท เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดมันก็มีส่วนสำคัญด้วยเช่นกัน เอามาประกอบกันเนาะ พูดเพื่อให้ยืนยันนะคะ ให้มั่นใจว่าอ๋อการกระทำแบบนี้คือต้องการแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยกระต่ายก็เลยมองว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยมันขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือการพูดคุยหรือว่าการบอกความรู้สึกจริงๆนั่นเองนะคะของเขาที่มีต่อคุณ engagement แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะความสัมพันธ์นี้เนี่ยตัวเขานะคะยังผูกมัดผูกติดตัวเองไว้กับคุณอยู่เลยยังไม่ไปไหนนะไม่พูดไม่อะไรก็ช่างกลัวแค่ไหนก็ช่างสับสนแค่ไหนก็ช่างแต่ท้ายที่สุด end of the day นะคะคนคนนี้ก็ยังคิดถึงคุณอยู่ คิดถึงคุณตั้งแต่ตื่นขึ้นมาลืมตามาก็นึกแล้วว่าคุณจะทำอะไรเป็นยังไง กินข้าวเสร็จนะคะ มีช่วงเวลาว่างๆก็จะนึกถึงคุณก่อนนอนว่างอีกก็คิดถึงคุณนะต่อให้เขายุ่งแค่ไหนก็ช่างนะคะคนคนนี้ยังคุณยังอยู่ในหัวเขาเสมอเพราะไม่งั้นเขาไม่มาดูไม่มาส่องไม่มาดูโพสต์ของคุณหรอกเนาะ engagement นะคะ Your love life is soon ascending to a higher level of commitment ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีโอกาสแล้วก็มี potential ที่จะก้าวขึ้นไปข้างหน้าด้วยการตัดสินใจของคุณนี่แหละกระต่ายว่าคุณนี่แหละจะเป็นคนที่นำพาความสัมพันธ์นะคะขึ้นไปสู่อีกจุดหนึ่งแต่ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรคุณแค่ตัดสินใจให้ชัดเจนเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนคนนี้ถ้าเขาชอบเขากลัวที่จะสูญเสียคุณเขาจะต้องเข้ามาหาคุณเองไม่ใช่ให้คุณไปวิ่งไล่ตามหรือว่าไปยื่น offer ไปให้ข้อเสนอหรือว่าไปต่อรองไม่จำเป็นต้องต่อรองนะคะ แต่ถ้าเขาโตมากพอแล้วคุยกันรู้เรื่องมีเหตุมีผลนะคะคุณต่อรองได้นะด้วยไพ่ใบนี้นะคะต่อรองได้ค่ะแต่ว่าต้องต่อรองจากสิ่งที่ มันดีแล้วอ่ะ มันต้อง transform กันแล้วตัวเขาเองก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองด้วยไม่ใช่ว่าให้คุณไปเปลี่ยนเพื่อที่จะให้ไปพอดีกับเขามันไม่ใช่ตัวเขาเองก็ต้องมีการ transform ไม่ใช่แค่ให้คุณ transform อย่างเดียวนะคะอันนั้นถึงจะเรียกว่าความสมดุลเพราะคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ได้ก็ต่อเมื่อความสัมพันธ์นั้นมันสมดุลกับคุณเพราะคุณเป็นคนที่ สามารถให้ความ balance กับตัวเองได้ถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ balance คุณจะโดนดูดพลังงานเหล่านั้นออกไป นะคะแล้วมันจะสร้างความแบบ ความมึนงงความฉงนความสงสัยอะไรอย่างเงี้ยในตัวเองเกิดขึ้นได้นะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากระต่ายกำลังทยอยอ่านคลิปรายเดือนประจำเดือนกรกฎานะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ก็แล้วกันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปของกระต่ายด้วยนะคะส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาโพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ